ดูน้องไคโตะจะจับรถอันนี้เดินนะคะ มันเป็นรถหัดเดิน อะไรเห็นไหมลงมา มาแล้ว เอาจับจับเนี่ยจับสองข้างเลยนี่จับนี่พร้อม <laughs> โอ้ยยางเร็วแต่ว่า เอาไว้ไว้ไว้กลับไว้กลับ เอามา ไอ้มามาไว้ให้แล้ว มามากลับด้านให้แล้วเอามาขึ้นมาอีก อ๋อ <laughs> โอ้ยเนาะโอ้คือขับรถซิ่งค่ะ เอากลับด้านกลับด้านเองเลยลูก เอาหนาไปนั่นแน่เธอ ก็ความว่าเอาหนาไปน่ะแม่โอ้ย ถอยถอยถอย ถอยออกมาลูกถอยออกมา ไอ้ กลับด้านกลับด้าน โอเค โอเคลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> ไปยัง โอ้ยเนาะ นายน้องไข่โตเด้ ไข่โตเอาเสื้อผ้าออกมาใส่ให้ดังลูก โอ้ยเนาะ เอาไปซักเองเลยเสื้อผ้ากระควางน่ะมาม่าจะเอาไปซักให้บ่เอาน่ะ เอาออกมาซักกระจักกระจายโอ้สวัสดีค่ะมาดูน้องไข่โตแปรงฟันนะคะแล้วแปรงฟันเองนี่น้องไข่โตน่ะ ได้ อะไร หลับแปรงฟันเองติลูกเก่งจังเลย น้องไคโตะนะคะเห็นมาม่าแปรงฟันน้องก็อยากจะแปรงตามนะคะอายาก็เลยให้แปรงแล้วแปรงเองเลย ที่แรกอายาเอาแปรงใส่ปากตัวเองน้องไคโตะเอามือมาจับแปรงกุ๊ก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  ฮามิกากิกิมาโช ก๊อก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 เดิน เอาแปรงฟันแปรงฟัน แปรงฟันเลยครับ น้องจะแปรงฟันให้ FC ดูครับผม แปรงเลยลูกแปรงเลยสะอาดสะอาด ว่าละสิบ้วนไปตั้งหากเลย โอ้ บ้วนไปตั้งหาก ล้างมือล้างมือล้างมือเบิ่งมามาสิล้างให้ มีการสิล้างแปรงออกพร้อมได้ด้วยนะ โอ้มันหนักเลยน้องไข่โตะ ยาลงไปเฮ็ดแบบนั้นโอ้ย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  เอาแปรงแปรงแปรงมามาสิล้างแปรงให้ แล้วสิเอาแปรงแล้วสิเอาแปรงลงไปล้าง สิเอาแปรงลงไปล้างในอ่างโอ้ย เฮ้ย เอาแปรงแปรง แปรงกูกูเลยลูกโอ้เก่งแต่ว่าป้าบักอะคือเก่งแต่ว่าอ่ะแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน มันจิได้ปากหอมหอม แปรงฟันแปรงฟันนะแปรงฟันแปรงฟันนะแปรงฟันแปรงฟันฟันจะได้สวยๆนะลูกนะ คนญี่ปุ่นน่ะแขวเหลืองเพราะว่ากินน้ำซ่า คนญี่ปุ่นกินน้ำชา ฟันเหลืองน้องไก่โตะไม่ต้องฟันเหลืองน้องไก่โตะแปรงฟัน <laughs> เอามาแปรงดีๆดีๆดีๆ เร็ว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  กุ๊ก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  <laughs> ให้น้องไก่โตแปรงฟันก่อนนะคะ FC ค่ะ
はいはい、はい、どうぞ。
<laughs> ได้เวลา เติม <laughs> ได้เวลาอันอยู่เขาไปเล่นในผ้าห่มอะเติมแม่มาแต่หัว
うん
โอจิรุดา ほら、パパいじめられるのよ。もう、あららら、あらややや。
うん、
เอาปีนไปละเอาปีนไปละปีนไปละปีนไปละ
うん、うん、
เอาปีนไปละป้าดบักหลาคือฟันสวยแท้แปรงฟันเสร็จน่ะ
うん、没有，没有，没有，
อ่ะดึงดังดึงดังจมูก
うん。
อ่ะอย่าอย่าอย่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผม พี่นาจังสวัสดีครับผม อะไร <laughs> อย่ามาดึง อย่ามาดึง อะไร อะไร ไอ้ยิ้มหวานหวานแล้วยิ้มหวานหวาน เนาะดีดงดีดง
はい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 。
อะไร
うん。ないよ。うん。
อะไร อายายายปืดขาน้องไข่โตแม่ป้าป้าไข่โตโนอาชีวะได้ฮงโตโนโทนาได้ฮงโตโนนี่เงี้ยนี่นัดตันเนี่ย ป้าดขาน้องไข่โตคือขาผู้ใหญ่แล้วเด้อ อาจารย์นี่
うん。いいよ。
อะไร
うん。
ไข่โตวะ ไอ้โตวะ ไอ้ไข่โตดา ไอ้ไข่โตดาอย่ามาเฮ็ดอย่ามาถือกล้องเองเถอะโอ้ยแล้วสิถ่ายวิดีโอเอง แย่แย่แย่จุ๊บ หอมจังเลยเอาหอมมามาก่อนหอมมามาก่อน ลองให้ตัวหอมมามาแล้ว เอาหอมป้าป้าล่ะหอมป้าป้าไปหอมป้าป้าเลย ป้าป้าจื้อวะ
いいよ。
ป้าป้าจื้อวะ ป้าป้าจื้อ
うん。
จื้อวะ ไอ้ ป้าป้าจื้อไปจื้อป้าป้าเร็ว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 
うん。
ไก่ตัวกึ่ง ไก่ตัวกึ่ง ไก่ตัวกึ่งดา เฮ็ดหยัง何をしてますか何をしてますかไก่ตัวกึ่งเฮ็ดหยังวะ อะไร อะไร อะ shake hand shake hand อะ shake hand shake hand shake hand อะไรยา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  แม่มึงบัดนี้ ป้าป้า หายกากากเลยป่าบาทนี่ แม่